สจ.โต้งโดนยิงดับ เรื่องนี้ โกทร รู้เรื่องหรือไม่ แล้วทำไม ลูกน้องโกทร ออกมารับสารภาพแทน ด้วยเหตุว่า โดนด่าโดนตบหัว โกรธสจ.โต้งจึงยิงทิ้ง สวัสดีครับทนายพรรคเม่นบางผึ้งสำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้ ก็จะเอาข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งมานั่งคุยกัน เป็นข่าวเกี่ยวกับ นักการเมืองใหญ่สองท่าน ที่เป็นสจ.แล้วก็เป็นอบจ.ของจังหวัดปราจีนบุรี เนาะก็ เรียกได้ว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ใน จังหวัดนั้นๆในจังหวัดปราจีนบุรีเรียกได้ว่า ตัวอบจ.เนี่ยตัวโกทรเนี่ย เป็นเบอร์หนึ่ง ของจังหวัด พูดง่ายๆว่าใหญ่ที่สุดครับจังหวัด ส่วนเบอร์สอง เป็น คนใกล้ชิดโกทรสจ.โต้ง เป็นบุตรบุญธรรมของโกทร ก็พูดง่ายๆว่าเลี้ยงมาเองปั้นมาเองกับมือ ถ้าคุยกันง่ายๆโกทรเนี่ยก็คือผู้ยิ่งใหญ่ที่ ควบคุมจังหวัดนี้อยู่ ทีนี้ คิดว่าเนื้อข่าวหลักๆน่าจะพอได้ผ่านหูหลายๆท่านมาแล้วผมสรุปให้คร่าวๆเรื่องมันเกิดขึ้น ว่า ตัวสจ.โต้งเนี่ยไปโดนยิงตาย ที่บ้าน ของโกทร ซึ่ง มันฟังดูอุกอาจมากเลยนะยิงกันคาบ้านอบจ.เดี๋ยวมีเหตุผลเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมต้องไปยิงในบ้าน มันมีเหตุผลของมัน อ้าว ยิงตายในบ้าน ทีนี้ ตำรวจ ยิงกันใหญ่โตเลยนะ เสียงกระสุนลั่น30กว่านัด ส่วนที่เข้าตัวสจ.โต้ง เป็นลูกซอง17นัดแล้วก็ที่เหลือเป็น9มม.โดยมีลักษณะ การ จ่อยิง ทีนี้ คนก็เลยสงสัยกันว่า เป็นความขัดแย้ง เกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่า เพราะอะไร มันดันมีคลิปหลุดออกมาว่า ตัวสจ.โต้งกับโกทรมีปากเสียงกัน พูดถึงขนาดจะตัดขาด จะไม่มาเหยียบจะไม่ยุ่ง ถ้าจะส่งคนมาแข่งก็มา อ่ะมีปากมีเสียงกัน ปรากฏว่าหลังจากมีปากมีเสียงกัน ก็ โดนยิงตายคาบ้านของโกทร โดยโกทรอ้างว่าไม่รู้ขึ้นนอนแล้วอยู่ในห้องนอนหลับแล้ว ด้วยนะ อ่ะแต่ความจริงเป็นยังไง ความจริง มันมีลูกน้องของโกทรอยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ ก็โดนรวบ พูดง่ายๆมันมีการยิงกัน เพราะ ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายโกทรทั้งฝ่ายสจ.โต้ง เป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีบารมี มีลูกน้องมีมือปืน เป็นลูกน้อง ฝ่ายอะไรอย่างน้อย6คน8คนเนี่ยยกพวกตีกันเนี่ยยิงกันเละเทะเนี่ย แต่ พอเหตุการณ์สงบตำรวจไปถึง มีลูกน้อง ของโกทร2คน ออกมา รับว่าตนเป็นผู้ยิง ตัวสจ.โต้งเอง เนื่องจากมีความบาดหมางสจ.โต้งพูดจาไม่ดีด้วยชอบพูดจาก้าวร้าวด่าทอแล้วก็มีการตบหัว มึงเป็นนนทกไงโดนลูบหัวโดนตบหัวแล้วโกรธคุมอารมณ์ไม่ได้ต้องฆ่าทิ้งเนี่ยนะ ซึ่ง ถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้าน พูดง่ายๆว่าไม่มีใครเชื่อ เนี่ย ตบหัวตุ๊บ มึงควักปืนยิงทิ้งเละคาบ้านเจ้านายมึงเลยเนี่ยนะ อ่ะทีนี้ <coughs> มาเข้าที่ประเด็นของวันนี้ที่จะวิเคราะห์ อยากจะวิเคราะห์ว่า โกทร รู้หรือควรรู้เรื่องนี้หรือเปล่า 1. เหตุเกิดในบ้านของโกทร 2. ลูกน้องโกทรทั้งนั้นแหละที่ยิงอ่ะ ถามว่า มันจะไม่รู้จริงหรืออันนี้ตั้งคำถาม เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่เราตั้งคำถามในฐานะ ประชาชนในฐานะชาวบ้านว่า เนี่ย บ้านเขาได้แท้ ลูกน้องเขาได้แท้ คิดว่า ลูกน้องจะกล้ายิงลูกบุญธรรมจะกล้ายิงเบอร์2ของจังหวัด ที่มีลูกน้องพกปืนอยู่เต็มไปหมดรออยู่หน้าบ้านเนี่ย จะกล้ายิงไหมถ้าโกทรไม่สั่ง นะ หนึ่งเลยมันจะกล้ายิงหรอถ้าไม่สั่ง อย่าลืมว่าลูกน้องมีกันหลายคน ถ้าเกิดคนหนึ่งควักปืนมายิง คนอื่นก็มีโอกาสจะ ยุติความสงบโดยการ ยิงเหมือนกันทำไมถึงต้องมายิง ตอนอยู่ในบ้านโกทร นะไม่น่าเชื่อแล้วหนึ่ง สอง ถ้ามีความแค้นมีการด่าด้วยวาจาการตบหัวกันจริง ความแค้นพวกนี้ตามปกติแล้วไม่เพียงพอ ทำให้คนตัดสินใจฆ่าคนตาย คนเราถ้าตัดสินใจฆ่าคนตายได้เนี่ย จะต้องแค้นจน ไม่ไหวแล้วจริงๆมันไม่มีทางออกอื่นแล้ว แค้นโกรธเกลียด แนะนำให้ไปอ่านโคนันดูประมาณนั้นมันต้องเกลียดมันต้อง แค้นมากๆถ้ามันไม่ตายกูมีชีวิตต่อไม่ได้อย่างนั้นเลยเพราะโทษมันก็หนัก แค่ตบหัวเนี่ย ตบแรงให้ตายยังไง เต็มที่ก็ต่อยปากกลับเปล่าวะ มันไม่สมเหตุสมผล ไม่เชื่อว่าแค่ตบหัวจะฆ่าเหตุผลที่หนึ่งเหตุผลที่สอง ไอ้การยิงกันครั้งนี้ มันมีคนยิงมากกว่าหนึ่งคน เพราะกระสุนปืนมันมีหลายรูปแบบ เฉพาะที่เจาะเข้าตัวสจ.โต้ง ก็มีทั้งลูกปลายลูกซองนั่นแหละถ้าเคยเล่นเกมยิงซอมบี้นะมันจะยิงแล้วตุ้มกระจายกระเด็นเละเทะหมด เนี่ย มีทั้ง9 มม.กระสุนปืนพก เข้าตัว แล้วชันสูตรออกมาว่าเป็นยิงระยะประชิดทั้งนั้นตกมาจากบันได นะ สองคือมีมือปืนมากกว่าหนึ่งคนยิง ถามว่าไอ้เฮียนี่โดนตบหัว ถามว่ามันยกมือปืนยิงคนเดียวอาจจะมีความเป็นไปได้ แต่เป็นไปไม่ได้ว่า เพื่อนยิงแล้วกูต้องควักปืนยิงตาม ใครจะยอมฆ่าคนให้เพื่อนวะแค่เพื่อนโดนตบหัวความแค้นส่วนบุคคลมึงฆ่าให้เพื่อนด้วยเหรอ เป็นเด็กช่างเหรอวะ ไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้ เหตุผลที่สาม มันโดนยิงตกมาจากบันได ตามปกติแล้ว ธรรมชาติเลยนะ ผู้ใหญ่ผู้โตเนี่ย จะไม่มีลูกน้องสามารถขึ้นชั้นสองได้ นี่เป็นเบสิกของบ้านใหญ่บ้านโตผมเข้ามาหลายหลัง ลูกน้อง มันจะอยู่บริเวณห้องโถงไม่ก็ เรือนแยกไม่ก็หน้าบ้าน เท่าที่ผมเคยเห็นมา มันไม่มีใครเลี้ยงลูกน้องแล้ว เอาไปยืน บนชั้นสอง ให้เขายิงตกบันไดลงมา มันตั้งใจวางลูกน้องไว้ยิง แน่นอนผมฟันธง ไม่ธรรมดา ไม่ปกติ ผมไม่เข้าใจว่าโกทรใหญ่โตมาจากไหนถึงอุกอาจขนาดนี้ สั่งยิงคนตายในบ้านอันนี้ที่ผมเชื่อผมไม่รู้ความจริงหรือเปล่าแต่เชื่อสนิทใจไปแล้วนะ ทีนี้มาดูเหตุผลที่ว่า ทำไมลูกน้องถึงรับสารภาพ ว่าตบหัวว่าโกรธเป็นอารมณ์ชั่ววูบ ปืนมันอยู่ในมือพอดีก็เลยควักปืนยิง เพราะว่าการฆ่าคนตายข้อกฎหมายมันก็มีลำดับขั้นความรุนแรงของการฆ่า นะ ตั้งแต่ประมาททำคนตายตั้งแต่ทำร้ายทำคนตาย ฆ่าผู้อื่น ทำให้ตายฆ่าผู้อื่นข้อหาหนัก288คือฆ่าผู้อื่นโทษ ประหารจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุก 15-20 ปีแต่ถ้าเข้าข้อหาหนัก289มี7ข้อฆ่าบุพการีฆ่าเจ้าพนักงานผู้ช่วยเจ้าพนักงาน ผู้อื่นโดนไต่ตองไว้ก่อน ฆ่าผู้อื่นโดยทรมานฆ่าผู้อื่นโดยตะเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกในการกระทำความผิดอย่างอื่น ฆ่าผู้อื่นเพื่อเอาหรือเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์อันเกิดแก่ตนที่ได้กระทำความผิดอื่น เมนพอยต์ของเรื่องนี้ คือข้อ 4 มันต้องการให้โทษเบาลง ไม่ต้องการให้เข้าข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อันนี้ไงบันดาลโทสะมึงตบหัวกูกูควักปืนยิงเลยกูไม่ได้เตรียมการกูฆ่าเดี๋ยวนั้นเลย กูขาดอารมณ์ นี่คือ ข้อที่ว่าทำไมเขาถึงอ้างว่าเป็นเรื่องของบันดาลโทสะเรื่องไม่ได้ตระเตรียมไว้ก่อน เพราะอย่างน้อยก็ให้โทษมันเบาจะได้ไม่โดนประหารชีวิตรับสารภาพจำคุกตลอดชีวิตจำจริงไม่เกิน20ปีแป๊บเดียวแม่งก็ออกมาเดินอีกแล้ว นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องข้อกฎหมายซึ่ง คิดว่าตัวลูกน้องเขาคงคิดเองไม่ได้หรอก น่าจะมีลูกพี่มีฝ่ายกฎหมายมีตำรวจทนายแนะนำหรือเปล่า อันนี้ อีกเรื่องหนึ่ง แต่มีคนแนะนำว่า ยังไงก็ต้องดีดโกทรออกไปอยู่แล้วแหละ รู้ไม่รู้ ยิงหลังจากไปส่งที่ห้องนอนล่วงบันได หลับแล้วด้วยโอ๊ยตอนฟังครั้งแรกนี่ขำเลย คำพูดว่าหลับแล้วเนี่ย ออกจากห้องไม่ถึง2 นาทีมั้งใช่ไหมออกจากห้องปุ๊บโดนยิงอ่ะ หลับแล้วเชื่อเหรอ คนเรายังมีแขกอยู่ในห้องเข้าไปคุยกันประมาณ20 นาทีเท่าที่ฟังพูดมานะ เข้าไปคุยกัน20 นาทีคนยังมีคนอื่นอยู่ในห้องส่วนใหญ่จะไม่กล้าหลับจะไม่หลับ ยกเว้นมันเป็นห้องนอนแล้วเราก็นอนด้วยกัน ผมไม่เชื่อว่าโกทรหลับแล้วอันนี้ไม่เชื่อ เด็ดขาด สุดท้ายเหตุผลที่ ทำไม จะต้องยิงในบ้าน ที่อื่นถมเถทำไมไม่หลอกไปยิงที่ระโหฐานไปแอบยิงในป่า นะไปเก็บเรื่องให้เงียบ ที่อื่นมันไม่มีช่องให้ยิง เพราะตัวสจ.โต้งก็เป็นผู้มีบารมีมีลูกน้องเช่นเดียวกัน ไอ้พวกนี้พกลูกน้องที4 คนขึ้นไป เท่าที่เคยเห็นมาเห็นว่า6 คนนะลูกน้องของฝั่งสจ.โต้งซึ่งก็ให้รออยู่นอกบ้านไม่ได้ให้เข้าบ้าน ไปที่อื่นมันก็มีลูกน้องคอยดูแลล้อมกรอบอยู่ ถ้าจะยิงโอกาสสำเร็จมันก็ต่ำกว่า ไม่เหมือนแบบนี้ได้ยิงระยะประชิดโดยไม่มีอาวุธเข้าไป เพราะอะไรมันเป็นการล่าเสือ ถ้าเสือระแวงเสือป้องกันตัว เสือก็จะ มีโอกาสหลบหนีได้มีโอกาสรอดได้มีโอกาสโดนสวนกลับ นะเขาถึงต้องปิดประตูตีแมว ให้เข้าไปในบ้านไม่พกอาวุธไม่มีลูกน้องเข้าไป ฆ่าได้ชัวร์ แล้ว หลังจากยิงแล้วคิดว่ามีการยิงปะทะกัน ระหว่างตัว ลูกน้องของทั้งสองฝ่าย ก็เหมือนต้องไปช่วยลูกพี่ ประมาณนั้นตามหน้าที่ ที่ว่าลั่นกัน30 กว่านัดเนี่ยนะผมว่าเข้าจริงแค่ไม่กี่นัดแรกหรอกเพราะ น่าจะตายทันที เฉพาะลูกซองซัดเข้าตัว17 นัดเนี่ย มนุษย์ทั่วไปก็รอดยากแล้วนี่ยิงซ้ำที่หัวอีก2 นัด9 มม.อัดเข้าหัว ยังไงก็ตายแต่ต้องซ้ำให้ชัวร์ เอาเป็นว่า เรื่องนี้ ไม่ปักใจเชื่อไม่มีใครเชื่อนะ มันก็ทะเลาะกันเรื่องการเมือง ระดับชุมชนชัดเจน ไม่มีใครเชื่อว่า โกทรจะไม่รู้เรื่องและไม่ได้สั่งให้ลูกน้องยิง ลูกน้องที่ไหนมันกล้ายิงนาย ไม่สั่งว่ายิงในบ้านนายเนี่ย ที่อื่นเยอะแยะทำไมต้องยิงที่นี่แล้วแค้นยังไงถึงกล้าเล่นกับผู้ใหญ่ เป็นไปไม่ได้นะโอเค วันนี้ก็ติ่งกฎหมายให้นิดหนึ่งเรื่องข้อหาฆ่าคนตาย ฆ่าคนตายโดยการไต่ตองไว้ก่อน1ใน7ข้อ289โทษประหารชีวิตลูกเดียว โทษไม่มีโทษอื่น ประหารชีวิตเท่านั้น แต่รับสารภาพก็ลดโทษครึ่งหนึ่ง เหลือจำคุกตลอดชีวิต ก็อย่างที่บอกแหละ บางทีกฎหมายบ้านเราก็ดู อ่อนแอ ไม่น่ากลัวไปหน่อย เพราะไม่ค่อยจะมีหรอกคนที่โดนประหารจริง ก็อาจจะทำผิดติดนิสัยมีแนวโน้มว่า ไอเนี่ยเคยฆ่ามาก่อนฆ่าคนมาก่อน ออกไปก็ฆ่าคนออกไปก็ฆ่าคน3ทีเนี่ย ศาลคงไม่เอาไว้แล้ว ก็อาจจะมีเรื่องประหารชีวิตจริงๆไม่มีเหตุ ลดโทษ และคิดว่าเกมนี้มีการวางตัวละครกันมาแล้ว คิดว่ามีเหตุลดโทษคิดว่าเป็นคนที่ไม่เคยมีโทษฆ่าคนตาย ผมเชื่อว่าวางกันมาแล้ว ทุกอย่างมีการวางแผนผมไม่เชื่อว่าไม่ได้ไต่ตองไม่ได้มีการวางแผน เนาะ โอเค เรื่องนี้ <coughs> เป็นการวิเคราะห์ด้วย สัญชาตญาณนะแล้วก็ตามข้อเท็จจริงที่มันออกมาตามสื่อ ก็ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเป็นมุมมองของผม คนอื่นจะว่ายังไงไม่รู้แต่ผมมองแบบนี้ผมไม่ได้ใส่ร้ายนะแค่ผมมองว่า เดาว่ามันเป็นแบบนี้เป็นความคิดเห็นโอเค เหมือนเดิมชอบคลิปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ แวะมาแสดงความคิดเห็นกันได้ คุณคิดว่า โกทร รู้เรื่องหรือไม่ สำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ